สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คุณได้ห้าคทาเขาได้แปดคทา วันนี้ไพ่คทามาทั้งสองใบแล้วก็เป็นปริมาณที่มากด้วยทั้งห้าแล้วก็แปด เป็นวันที่มี passion นะคะ อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเด่นนะคะสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าไพ่คทาหมายถึงงานนะคะ การประสบความสำเร็จ แล้วก็ยังมีไพ่ Love Yourself First ด้วย ซึ่งหมายถึงการออยู่ห่างกันจากคนรัก จัดการเรื่องของตัวเอง เมย์ขอให้น้ำหนักไปในทิศทางที่ว่าต่างคนต่างมุ่งมั่นนะคะทำงาน ตัวคุณเองเนี่ยห้าคทาหมายถึงการกำลังแบบขยันเลยอะนะคะกำลังต่อสู้กำลังทำในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นมาดหมายที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แฟนได้แปดคทาหมายถึงเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ หรือว่าโหลดงานที่เยอะหน่อย การติดต่อสื่อสารอะไรแบบนี้ก็คือต่างคนต่างมีอะไรต้องทำนะ helpful people นะคะ ตรงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้หนักเกินไปนะคะ ขอความช่วยเหลือได้นะ จากคนที่ร่วมงานกับคุณนะคะ หรือว่าลูกน้องอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยโหลดงานเยอะทั้งคู่เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบกไว้คนเดียวนะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นบวกหรือลบนะคะ ดังนั้นวันนี้น่าจะไม่ใช่วันที่เรื่องความสัมพันธ์เป็นจุดเด่นนะคะ คุณต้องแบบจัดการเรื่องของตัวเองทั้งคู่เลยนะ